โอเค นะ น่าจะ แบตไม่หมดนะครับ มาคุยกันใหม่นะครับก็ขอบคุณครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเขียนคำว่าป้าแตนคนเดียว เราลองมาพูดในมุมมองป้าแตนเวลาเราเห็นป้าแตนเนี่ย นะครับ ผมเชื่อว่าท่านลองสังเกตนึกถึงใบหน้าของผู้หญิง ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ของป้าแตนนะ ครอบครัว อะไรนะนามสกุล <laughs> ลืมนามสกุลนะครับอ่ะ ป้าแตนเนี่ย โครงหน้าอาจจะ น่าจะโครงหน้าในมุมมองที่ถูกธรรมชาติ จัดแนวของโครงหน้าป้าแตนเนี่ย ให้เป็นคนยิ้มง่าย ให้เป็นคนดูแล้วเนี่ยอบอุ่นให้เป็นคนมองลักษณะนิสัยการแสดงออกว่าลุงป้าแตนเนี่ยเป็นคนใจดีอ่ะ เหมือนธรรมชาติมันสร้างไว้ให้เลย ว่าป้าแตนเป็นคนใจดีเป็นคนยิ้มง่ายเป็นคนอัธยาศัยดี และป้าแตนเองเป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดในการตอบในการพูดในการอะไรป้าแตนมีบทบาทสำคัญมากกับลุงพลในสถานการณ์ที่ ตลอดมาเพราะป้าแตนแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้หลายอย่าง เราต้องอึ้งกับคำความคิดของป้าแตนในหลายเรื่องนะที่อธิบายได้เด่นชัดป้าแตนมี มันเหมือนป้าแตนถ้าลุงพลจะมีขีด ในมุมมองของว่าจุดเดือด นะครับแต่ป้าแตนจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงลุงพลมาตลอด นะครับดังนั้นป้าแตนเนี่ยเดิมทีเราลองคิดดูว่าป้าแตน นะฮะ แรกๆในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็คิดว่าป้าแตนเนี่ยจะถูกเป็นเครื่องมือ ฝั่งนู้นเพราะว่าเดิมทีเราได้ยินคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำแรกๆไงเพราะว่าป้าแตน ยังคงงงๆอยู่ เหมือนป้าแตน ยังคงสงสัยว่าเอ๊สามีของตัวเองไปทำหลานได้ยังไง แต่การจะอธิบายเนี่ยมันอธิบายยากนะครับ แต่ในที่สุดแล้ว นะครับเราก็คิดว่าป้าแตนจะทิ้ง จะถูกบีบให้ทิ้งลุงพล แล้วให้เลือกพ่อแม่ ป้าแตนจริงๆอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากที่สุด ในระหว่างนี้ บางคนอาจจะคิดว่าป้าแตนเนี่ยอาจจะรักครอบครัว แล้วก็อาจจะรักครอบครัวทางพ่อแม่นะครับ แล้วจะต้องทำยังไงกับ ลูกกับสามี ผมสังเกตว่าฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยสนใจ ลูกของป้าแตนนะครับ เพราะว่าแค่การประชุมกันว่าจะทำให้ลุงพลเนี่ยเป็นฆาตกร แล้วยังบีบป้าแตน ป้าแตนเนี่ยจะถูกบีบที่หลังนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีแผนว่าจะต้องให้เลือกครอบครัวดังนั้นเขาก็จะดึงพ่อแม่ไปไว้อยู่รวมกัน แรกๆนะครับ แล้วก็จะทำเหมือนจะดูว่าป้าแตนจะทำยังไงนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็กระจ่างป้าแตนเลือกที่จะยืนหนึ่ง คำว่ายืนหนึ่งเนี่ยป้าแตนเป็นคนแรกเลย ที่จะยืนหนึ่งอยู่ฝั่งลุงพล ไม่สามารถอยู่ตรงกลางระหว่าง ครอบครัวตัวเองกับลุงพลได้ นะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นมั่นใจเลยว่าทุกครั้งตอนเราติดตามข่าวแรกๆเราก็ห่วงนะ ลุงพลเนี่ยเพราะว่าป้าแตนเรายังอ่านใจเขาไม่ออก เพราะว่ามันมีแรงให้คนเราเนี่ยก็ต้องเข้าใจป้าแตนว่านั่นคือพ่อแม่เขานั่นคือพี่น้องเขาไงนั่นคือน้องๆเขาไงเราก็พยายามชั่งใจว่า เรื่องถึงขนาดเนี้ย ว่าสามีเขาเนี่ยไปฆ่าหลานเนี่ย โอ้โหป้าแตนจะคิดยังไงวะเนี่ยจะวางใจยังไงนะครับในที่สุดแล้ว ป้าแตนใช้ความมั่นใจว่าไม่ใช่ลุงพลแล้วป้าแตนเลือกโดยที่เรางงมากเลยว่าป้าแตนทำได้ยังไงฮะก็คือ หันหลังให้กับครอบครัวตัวเอง ความมั่นใจ การผูกพันของลุงพลป้าแตนเนี่ยแสดงว่าต่างก็รู้นิสัยกันดีแล้วว่าเช่น ป้าแตนต้องรู้ว่าลุงพลเป็นคนแบบไหน เป็นคนใจบุญสุนทาน ลุงป้าแตนต้องรู้ว่าลุงพลเป็นคนใจดีเป็นคนดี ระหว่างอยู่กัน มา คิดว่าลุงพลเนี่ยต้องเป็นคนดีได้ผูกใจป้าแตนได้ นะในความหมายนี้ ท่านลองคิดดูครับว่าลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นคนแรกของครอบครัวหนึ่ง สามีถูกใส่ร้ายด้วยข้อหารุนแรง คือฆ่าหลานตัวเองที่ร่วมกันเลี้ยงในบางเวลา แล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้วมันมีแต่เรื่องที่พยายามจะเดินหน้าเพื่อทำให้ลุงพลน่ะเป็นคนร้าย ป้าแตนมีสิทธิ์ที่จะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าป้าแตนเนี่ยถ้าลุงพลไม่ผิดนะ แล้วป้าแตนดันเลือกทางโน้นแล้วก็ใส่ร้ายลุงพลนิดหนึ่งเนี่ยลุงพลเนี่ยยืนอยู่ยากเลยครับ เพราะเป็นคนใกล้ชิดมากๆก็คงจะไปเดือดร้อนลูก คงจะไปเดือดร้อนลูกนะครับว่าจะเอายังไง ถ้าลูกเลือกทางโน้นนะ ลุงพลนี่ซวยเลย เดชบุญครับ ผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะหันหลังให้ครอบครัวตัวเองสวัสดีครับพี่มาเรียมครับสวัสดีครับผมคุณสัญญาคุณเอ็มเทคนะครับคุณ สมาร์ทโฟนคุณสุคนธานะครับคุณอ๋องคนกลิ่นบรรจงนะฮะแล้วก็คุณสมาร์ทโฟนคุณภาวินีเนาะ ทำให้พวกเราก็อึ้งนะคือพวกเราก็ลำบากใจในเรื่องนี้อยู่ ตอนนั้นพวกเราจึงใช้คำว่า FC ลุงพลอย่างเดียว ตอนนั้นพวกเรา ก็แบ่งความจริงระหว่าง ความจริงกับสิ่งที่ เกิดขึ้นอยู่นะ เราก็ยังมองป้าแตนว่าคือเราเข้าใจครับ เลือดข้นกว่าน้ำตอนแรกพวกเราจะมีคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำอยู่เสมอ เพราะเราคิดว่าป้าแตนยังไงก็ต้องเลือกพ่อแม่ครับ แล้วพ่อแม่ก็เกลียดชังลุงพลขนาดนั้นแล้วก็พี่น้องตัวเองก็ใส่ร้ายลุงพลขนาดนั้น ดังนั้นพวกเราจึงใช้คำว่า FC ลุงพลคำเดียว จำได้ไหมครับพวกเราจะใช้คำว่า FC ลุงพลคำเดียวเลย FC ลุงพล FC ลุงพลเลย ส่วนป้าแตนเหมือนว่าเราไม่แน่ใจป้าแตนเพราะว่าธรรมชาติของครอบครัวเราก็ไม่คิดหรอกว่า ในครอบครัวนั้นน่ะป้าแตนจะยอมมาอยู่กับสามีเดี๋ยวทางนู้นก็จะด่าอีก เห็นขี้ดีกว่าไส้อีก ถูกต้องไหม นะ กลายเป็นว่าทำให้ทุกคนอึ้งเลยว่าป้าแตนยืนอยู่เคียงข้างสามีแม้นจะ ถูกตัดหางแม้นจะถูกบอกว่าเนรคุณป้าแตนจะยืนอยู่ฝั่งลุงพล ยิ่งได้ใจป้าแตนเนี่ยจะได้ใจลูกๆมากนะครับท่านลองคิดในมุมหนึ่งนะ คือ ลูกๆกับป้าแตนคงมีอาการเดียวกันคืองงว่าทำไมพ่อฉัน ดังนั้นลูกสองคนต้องมั่นใจพ่อมากต้องรักพ่อมากต้องติดพ่อมาก ไม่มีการหวั่นไหวนะดังนั้นป้าแตนเป็นผู้ยืนหนึ่งคนแรก ลูกๆเขาเป็นผู้ยืนหนึ่งถัดมาแน่นอน ถ้าจะเรียบเรียงลำดับ นะฮะนั้นป้าแตนโดยมากโครงสร้างของป้าแตนเนี่ยแปลกมากนะ ท่านลองดูโครงหน้าป้าแตนลักษณะท่าทางนิสัยใจคอป้าแตนเนี่ยทำไมมันเหมือนคนละคนมันเหมือนมาจากครอบครัวอื่นเลย <laughs> นะจนหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันต่างกันเหลือเกินนิสัยใจคอ จนคิดว่าลุงป้าแตนเนี่ยไม่น่าจะเป็นลูกสองคนนั่นหรอก นะไม่น่าจะเป็นลูกสองคน นะป้าแตนเป็นคนใจเลยอมง่าย คืออะไรคะ นะ เอามีคนพูดว่าป้าแตนใจเลยอมง่ายเหรอครับ นะฮะ เกิดมาไม่เคยเห็นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวอาจารย์พูดถูกวิเคราะห์ได้ถูกต้องความเป็นธรรมและยุติธรรมให้กับลุงพล ถูกใส่ร้ายจนครอบครัว มีจิตใจตกต่ำ ของป้าแตนมาตลอดนะคือมันเป็นสถานการณ์ที่ นะ คุณทองทองบอกว่าใช่ป้าเขามีหน้าตาหวานยิ้มมีเสน่ห์ใช่ นะครับ คุณสมาร์ทโฟนสิครับสวัสดีครับรอบห้องเนาะนะครับ เข้ามา2 ครั้งแล้วนะครับป้าแตนเป็นคนที่แปลกดีนะครับเขาจะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี โดยธรรมชาตินะครับ เขาจะยิ้มง่ายเขาจะยิ้มง่ายป้าแตนจะเป็นคนยิ้มง่าย เหมือนเรื่องซีเรียสบางครั้งป้าแตนก็ยังยิ้มอยู่ แต่ถ้ามันเรื่องหนักๆป้าแตนก็ต้องสะอึกต้องร้องเหมือนกัน แต่โดยรวมป้าแตนเนี่ย เป็นคนเดียวผู้หญิงทั้งนั้นที่ดูหน้าตาแล้วเป็นคนมีเมตตาธรรม พูดตรงๆนะพูดตรงๆเลยนะครับ แรกๆเราก็ยังห่วงป้าแตนเพราะว่าเราคิดว่าป้าแตนยังไงก็ต้องไปทางพ่อแม่นี่แหละครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเราก็ ป้าแตนได้แสดงเห็นว่าเขาคือผู้ยืนหนึ่ง คนแรก ในเรื่องลุงพล ตอนนั้นเราจะพูดแค่ว่า FC ลุงพลนะครับยังไม่มีคำว่า ไม่มี FC ป้าแตนนะครับ แรกๆนะเพราะว่าเราเข้าใจธรรมชาติ ของเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับ แต่ป้าแตนก็หักปากกาเซียน หันหลังให้ครอบครัวได้ตลอดเวลาไม่ได้หมายความว่าเขาเกลียดชังครอบครัวนะครับ แต่เขาปกป้องคนที่ไม่ผิด ป้าแตนปกป้องคนที่ไม่ผิด แต่ไม่ได้เกลียดชังครอบครัว นะครับแต่หลังๆมากลายเป็นว่า ฝ่ายที่เป็นน้องๆกับพร้อมที่จะเข็นฆ่า สามีของเขาแล้วก็เหมือนจะเอาเขาเข้าคุกได้เสมอ ไม่ต้องคิดว่าเราไม่ต้องคิดในใจหรอกว่าป้าแตนเนี่ย จะเจ็บปวดขนาดไหนสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาต้องเลือก มันมีทางให้เลือกสองทางป้าแตน ดังนั้นการที่ป้าแตนยืนหยันว่าไม่ใช่ลุงพลไม่ได้ทำเนี่ยมันก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราเชื่อมั่นว่าลุงป้าแตนเป็นคนดี เป็นคนมีเมตตาใบหน้าอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่คนแย่ ไม่หน้าอย่างเงี้ยนางเอกอย่างเดียวครับป้าแตนใบหน้าอย่างเงี้ยนิสัยใจคออย่างเงี้ย นางเอกอย่างเดียวครับ ดังนั้นเหมือนกับว่านิสัยป้าแตนเนี่ย มีคนเดียวในครอบครัวนี้หรือเปล่า ที่เป็นอย่างเงี้ย ดังนั้น เวลานี้นะครับ ป้าแตนเหมือนเครื่องหมายความดีเลย คล้ายๆว่า ป้าแตน ยืนหยัดอยู่ฝั่งลุงพลแสดงว่ามั่นใจเลย 1,000,000% ลุงพลไม่ได้กระทำจริงๆ เราคลายใจมากนะครับเมื่อป้าแตน ยืนอยู่อย่างเงี้ยทำให้ FC พต FC ลุงพลเดิมเนี่ย ก็ คลายใจแล้วครับแล้วก็เห็นว่านี่แหละ คนคนนี้เป็นคนดี ถ้าเขายืนอยู่ฝั่งลุงพลแสดงว่าลุงพลถูก นะครับแสดงว่าลุงพลถูกมันตัดสินใจยากนะครับ จะเลือกครอบครัวกับหรือจะเลือกสามีที่ไม่ผิด เพราะว่าครอบครัวนั้น พยายามแสดงว่าลุงพลเป็นคนร้ายซึ่งรับไม่ได้ครับป้าแตนก็รับไม่ได้ ผมเคยพูดว่า ถ้าลุงพลฆ่าหลานจริงๆเนี่ยคนที่เป็นฆาตกรเนี่ย สมมุตินะ ถ้าป้าแตนรู้ว่าลุงพลฆ่าจริงเนี่ยผมรับรองเลยว่าจิตใจป้าแตนเนี่ย แข็งพอที่จะ เลิกกับลุงพล ใครจะอยู่กับฆาตกรครับ มันโหดร้ายเกินไปในการทำเด็กอายุเท่านั้นน่ะ ดังนั้นถ้าลุงพลเป็นฆาตกรจริงผมว่าป้าแตนไม่อยู่แน่นอน มันไม่มี อะไรที่จะไปบอกว่าจะต้องอยู่กับสามี ที่เป็นฆาตกรไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าจิตใจชั่วร้ายมาก ถ้าเป็นเช่นนั้น ดังนั้นการการันตี เป็นคนที่ ขัด ภาพลุงพลให้เป็นคนสะอาดในคดีนี้คนแรกเลยก็คือป้าแตน แต่ป้าแตนถ้าลึกดีๆนะผมก็งงป้าแตนนะว่า เขายืนอยู่ได้ยังไงครับ เขาจะยืนอยู่ได้ยังไง เขาต้องเจ็บปวดรวดร้าวมากระหว่าง ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่นะครับ แต่คงไม่เอาน้องอ่ะตัดขาดน้องได้แหละ คนที่เคยรักน้องดูแลน้องมาตลอด 4-5 คน ทำหน้าที่แทนแม่ แต่ป้าแตนได้รับการตอบสนองอย่างรุนแรง นะครับเดิมทีป้าแตนไม่มีช่องทางที่จะมามีความผิดในคดีนี้ด้วยซ้ำ พวกเราก็ไม่เคยคิดนะครับว่าป้าแตนจะเป็นจำเลยฮะ เรื่องนี้ มันหยามความถูกต้องเกินไปนะ เรื่องนี้มันหยามความถูกต้องเกินไปคุณแม่พิมพ์ครับแย้มสบายแย้มสกุลนะครับให้กำลังใจอาจารย์ทั้งสดทั้งแห้ง <laughs> อ๋อเอาเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ <laughs> นะขอบคุณมาก คุณพิมพรนะครับบอกว่าทั้งสด ทั้งแห้งนะ <laughs> เส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ เนื้อเปื่อยเนื้อสดนะครับ ลองมองเฉพาะป้าแตนวันนี้ดูครับป้าแตนเนี่ยเป็นคนพิเศษมากๆเลยนะผมมองว่าเนี่ย ลุงพลว่า มีความอดทนสูงแล้วนะ ลุงพลว่ามีคนอดทนสูงนะที่สามารถถูกใส่ร้ายในคดีร้ายแรงเนี่ย ยังยืนหยัดอยู่ได้และพอมาดูป้าแตนครับโอ้โหครับอันนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่เลย ระหว่างต้องถูก สังคมดูถูกเหยียดหยามแน่เลยที่ นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่พ่อแม่เขาบอกว่า เป็นคน มีส่วนร่วมในการเป็นคนฆ่าเด็ก มันเจ็บปวดแบบซ้อนเจ็บปวด หนึ่งสามีถูกใส่ร้ายสองต้องอยู่ตรงข้ามกับครอบครัวตัวเอง แบบ แยกกันเลยไม่สามารถเข้าไปดีกันในครอบครัวตัวเองได้เนี่ย ป้าแตนนี่เจ็บปวดรวดร้าวสองสามตลบ แต่สามีภรรยาคู่นี้กับยืนหยัดอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ นะครับ ดังนั้นหนึ่ง ป้าแตนยืนยันว่าลุงพลไม่ผิด นี้ก็ มีส่วนมากๆนะครับมีส่วนมากๆว่าทำให้เรามั่นใจว่าลุงพลไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งต้องยอมอยู่ตรงข้ามครอบครัวพ่อแม่ตัวเอง เพื่อมารับรองว่าลุงพลไม่ผิดเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะครับใจผู้หญิงคนนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ กลายเป็นว่าป้าแตนการันตีว่าลุงพลไม่ใช่คนแรก ที่ดี นะครับ แม้พวกเราเองตอนแรกก็อาจจะมองป้าแตนว่ายังไม่ไว้ใจเพราะว่าเราเข้าใจธรรมชาติว่ายังไงคนก็ต้องเลือกพ่อแม่ครับ ระหว่าง ถูกบีบว่าระหว่างสามีกับพ่อแม่จะเอาไหน ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่านึกถึงสภาพสังคมเดิมก็คือ ถ้าพ่อแม่ไม่ชอบใครแล้วเนี่ย นะครับ ลูก ก็ต้องแย่เลยนะครับจะต้องเลือกพ่อแม่นะครับ ดังคดีนี้ มันแปลกดีนะครับป้าแตนเป็นผู้ยืนหนึ่งคนแรกของคดีนี้ต่อลุงพล ป้าแตนเป็นคนที่รับรองว่าลุงพลไม่ผิดแล้วน่าเชื่อถือ เพียงแต่ว่าเขาอยู่ใน ตอนนั้นเขายังไม่เป็นจำเลยนะป้าแตน ป้าแตนเนี่ย ส่วนฝั่งลุงพลเขาจะกล่าวหายังไงก็แล้วแต่ป้าแตนเนี่ยไม่มีจุดไหนเลยครับที่จะเป็นจำเลยฮะ ท่านลองคิดดูครับ ผมว่าโลกนี้มันประหลาดครับ หรือขบวนการนี้มันไม่ธรรมดาครับขบวนการนี้ไม่ธรรมดาครับทำให้คนไม่สามารถ จะให้เขาไปเป็นมีส่วนร่วมคือลุงพลก็ไม่ใช่อยู่แล้ว เขาเป็นคนไว้ใจว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย เขาก็เลยยอมมาอยู่ฝั่งลุงพล แล้วโดนซ้ำสองครับ เมื่อลุงพลไม่ใช่คนร้าย แต่มาให้เขาไปเป็นจำเลยอีก บอกว่าไปช่วยเป็นไม้เป็นมือให้กับลุงพล แต่เขารู้ว่าลุงพลไม่ใช่ ดังนั้นเขาโดนคดีนี้เขาต้องทำใจเลยครับว่าไม่เป็นไร พอเข้าใจที่ผมพูดนะ คือแกรับรองไม่ใช่ลุงพลอยู่แล้ว แต่การรับรองของแกกลายเป็นว่าแกก็เป็นจำเลยด้วย แล้วเข้าไปกล่าวหาว่าไปร่วม พลิกศพนะครับ ไปร่วมจัดฉากศพ โอ้ยป้าแตนเนี่ย ในใจเขาจะเต็มไปด้วยอะไรครับ ทำไมมันโหดร้ายยิ่งป้าแตนเจอแบบนี้ปุ๊บป้าแตนรู้แล้วครับว่า เรื่องนี้ ไม่ธรรมดาแล้ว นะครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ คนร้ายตัวจริงกำลังดิ้นนะคุณมีมีครับ ลุงเป็นคนทำบุญชิวๆลุงทำบุญชิวๆนะ ป้ากับลุงศีลเสมอกันนะคุณมีบอกว่านะคุณคิกโก้บอก อะไรนะ คุณเกต คิโอใช่ไหมฮะนะอ่านผิดขออภัยนะครับ คุณมณีฮะคุณรัตดาครับ หนุ่มบาร์เบอร์ไทยคู่ครับผมนะครับ นะ